แล้วก็ซึมลงหมดสติ ดังนั้นถ้าเด็กหลับอยู่แล้วก็มีโอกาสทำให้ หลับได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอผลการตรวจออกมาเราก็คือปกติเราจะวัดที่ระดับ 10 ถึง 100ครับเราก็พบว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีระดับก๊าซตัวนี้มากกว่า 10% 10% ของระดับในเลือดนะครับแต่น่าเชื่อว่าผลน่าจะออกมาใกล้ๆเคียงกับ100คือตอนนี้ผลยืนยันยังไม่ออกนะแต่บอกได้แค่ว่าเยอะเท่านั้นเองครับ ครับผมก็สรุปได้ว่าเด็กเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากการได้รับก๊าซพิษตัวนี้ครับ
ผมเรียนถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะ การได้รับก๊าซตัวนี้นี่คือส่งผลให้มันไม่มีออกซิเจนถูกไหมก็คือขาดอากาศ เสียชีวิตเพราะสรุปคือการขาดอากาศหายใจนะครับ จะได้
ขออนุญาตถามคุณหมอในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ เป็นไปได้ว่าศพเสียชีวิตก่อนถูกไหม
อ๋อ คือปกติแล้วแค่มีกองเพลิงในระดับหนึ่งครับที่มีควันออกครับคือก๊าซนี้จะเกิดจากการเผาไหม้คือตามทฤษฎีคือการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ทุกเกือบทุกอย่างที่มีการเผาไหม้เนี่ยมันมักจะมีก๊าซตัวนี้โผล่มาอยู่แล้วดังนั้นแค่ลมควันไปเรื่อยๆโดยที่หายใจเข้าไปเรื่อยๆครับมันมีฤทธิ์ที่ดีกว่าออกซิเจนอยู่แล้ว ดังนั้นแค่นอนเฉยๆรับก๊าซนี้เข้าไปก็ทำให้หมดสติได้ครับพอหมดสติไประดับหนึ่งปุ๊บมันก็จะเสียชีวิตได้ครับแล้วก็บางศพอาจจะพอเสียชีวิตก่อนแล้วค่อยศพโดนไฟไหม้ทีหลังก็ได้ครับผม
ครับเดี๋ยว อาจารย์คุณหมอรายงานนี้เราส่งมาอยู่
คือตอนนี้เรารวบรวมพื้นที่เรารวบรวมเอกสารที่เป็นรายงานจากแต่ละหน่วยงานก่อนนะครับคือตอนนี้เราต้องการที่เป็น มีรายงานเอกสารราชการก่อนถ้าเกิดได้เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะทำส่งต่อให้อีกทีนึงครับผม
คือทางพนักงานสอบสวนจะรอส่งรายงาน
ใช่ครับ
แล้วของท่านผู้การ จะรายงานแล้วคือเรารอสองตัวตรงนี้จะได้สรุปให้พนักงานสอบสวน นะครับเชิญฝ่ายผบ.เลยครับ
กราบเรียนท่านรองผบ.ตร.ท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ จากวันที่เกิดเหตุนะคะทางทีมพม.เนี่ย เราได้จัดทีมลงไปประจำนะคะทีมหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ดูแล ผู้ป่วยและญาติอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายนะคะ1ทีมอยู่ที่ทีมเวียงป่าเป้าโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า1ทีม แล้วก็อีกทีมหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะได้พบกับผู้ปกครองนะคะอีกทีมหนึ่งเนี่ยได้ไปประจำอยู่ที่สภ.เพื่อจะจัดเด็กและผู้ปกครองที่จะเข้าร่วมสอบนะคะ การทำงานในช่วงแรกเราได้ดูในเรื่องของปัจจัย4ให้กับเด็กและครอบครัวนะคะ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ยังอยู่แต่ว่าครอบครัวที่ปลอดภัยเนี่ย ได้กลับบ้านนะคะกลับบ้านเลย ก็นัดมาในวันที่รับเงินในช่วงแรกที่ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ จากการดูแลในช่วงนั้นเราก็ได้ข้อมูลของครอบครัว ซึ่งเราดูทั้ง 38 ที่มีรายชื่ออยู่ในศูนย์สถานเคราะห์นะคะ ดูทั้ง 38 รายเราก็จัดทีมลงไปพื้นที่ทั้งหมด 6 ทีม เราไปที่ครอบครัวนะคะ ซึ่งก็พบว่า ทุกครอบครัว เว้นครอบครัวเดียวที่มีความ เครียดแล้วก็แค้นคับแค้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่เอาลูกเข้ามาเนี่ยคือได้ประชาสัมพันธ์ว่าเป็นการดูแลที่ดีที่สุด แล้วก็ได้เรียนหนังสือดีที่สุด แต่ส่วนอื่นเนี่ยเป็นความเห็นอกเห็นใจ เพราะว่าเขาเห็นความตั้งใจของโรงเรียนที่ดูแลลูกของเขาอะนะคะ เขาก็ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอด แล้วก็ในส่วนที่ผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยซึ่งเราได้ประสานกับทางพื้นที่ที่มีอาการทาง วิตกหรือว่ากังวลทางจิตนะคะที่รุนแรงเราก็ได้ประสาน ซึ่งทางอำเภอโดยเฉพาะอำเภอพญาเม็งรายเนี่ยท่านนายอำเภอท่านก็